สวัสดีครับ ผม PATZA อยากขับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับผม นี่ผมเองใส่หมวกกันน็อกมาสค์ไรเดอร์ด้วย ของบิโมล่านะครับตัวนี้ โอเค ก็วันนี้จะมาขับรถในเส้นลาดพร้าวนะครับ ให้ดู ZX ยี่สิบห้า อาร์ สามารถขับมุดได้ไหม ผมว่าตัวรถมันค่อนข้างที่จะหนักนะ ไม่ค่อยสมส่วนกับ ซี ซี เท่าไหร่ ซี ซี มันแค่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าน้ำหนักรถเนี่ยล่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะ ถือว่าหนักมาก แล้วตัวนี้นะครับติดติดหนึบเลย ก็ขอบคุณพี่คันขาวด้วยนะครับ ที่ขยับให้ โอเค ทีนี้เราก็ ไปแล้วครับ ถ้าโล่งเมื่อไหร่ก็ขอได้ซัดหน่อยนะครับ เกียร์นี่ได้เล่นประมาณ สองสาม เกียร์เองนะครับ เดี๋ยวติดอีกแล้ว เนี่ยอันนี้อยู่เกียร์สี่ เกียร์สี่ปุ๊บ ไงต่อ เริ่มเริ่มมีการชะลอตัวข้างหน้าครับ อ่า ก็ต้องผ่อนคันเร่ง เพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับ ในเมือง เยอะมากด้วยแหละ ยิ่งวันนี้นะครับ เป็นวันที่ฝนฟ้าเนี่ยเริ่มครึ้มๆ มีฝนตกบางๆนะครับ สังเกตได้จากจุด หยดน้ำบนกล้องนะครับ ว่ามันมีฝนตกนิดนึงบางๆนะครับ แต่ก็ไม่กระทบอะไรกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์มาก ถ้าฝนตกหนักๆ การขับขี่อาจจะทำให้ไม่ราบรื่นนะครับ อาจจะต้องหลบฝนก่อน แต่ทีนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจไม่ตกนะครับ แล้วก็ไม่มีแดดร้อนมาก แต่อากาศนี่ค่อนข้างอบอ้าว แล้วก็ ค่อนข้างที่จะร้อนขานะครับ ใครที่อยากจะซื้อ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย มาขับในเมืองผมบอกก่อนเลยว่าต้องทำใจเรื่องความร้อนนะครับ เพราะว่ามันร้อนมากๆครับ ร้อนขามาก เป็นรถสี่สูบขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันร้อนร้อนมากๆเลย <laughs> ร้อนพอๆกับตัวหกร้อยตัวพันเลยนะผมว่านะ แต่ผมก็ไม่ได้เคยขับตัวพันหรือตัวหกร้อยในเมืองอย่างนี้นะครับ แค่แค่ความรู้สึกนะ อาจจะร้อนไม่เท่าแต่ว่าความร้อนนี้ฟีลลิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับ ถ้ารถติดๆเนี่ย ไอร้อนออกขาแน่นอนครับ ต้องใส่ขายาวแล้วก็ถุงเท้า หรือไม่ก็รองเท้าหุ้มข้อด้วยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันความร้อนเวลาขับขี่ ก็คือถ้าไม่ใช่ความเร็วสูงเนี่ย ความเร็วต่ำๆเนี่ยร้อนจริงๆครับ ก็ดูจากพี่ไลแมนนะครับ พี่ไรเดอร์นะครับ เข้าไลน์กันเป๊ะมากนะครับ น่าจะขับในเมืองกันจนชินละ พลิ้วมากแต่ละคน อลองดูคันข้างหน้านะครับ พี ซี เอ็กซ์ สีแดง ซ้อนสามมาเลยนะครับ จังหวะนี้ มีหันมามองรถเราด้วย อาจจะเป็นเพราะเสียงท่อนะครับ ก็ต่อคิวไป รอ รอไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ จังหวะนี้ผมก็พยายามมองหาช่องทางที่จะมุดเข้าไปต่อได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้จอดอยู่เฉยๆไม่ไหว โอเค อ่า พี่คนนี้ให้ทางนะครับ ไป ขอบคุณมากครับผม ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆมุดไปมุดไป ตอนนี้ผมเริ่มจะรำคาญกระจกตัวเองนะ เพราะว่าเสี่ยวกระจกตัวเองเนี่ยไปโดนกระจกรถคนอื่นเขา พวก Kawasaki นะครับ ZX ทุกรุ่นเลยผมว่านะ น่าจะเป็นที่มันให้กระจกมาต่ำเกินนะครับ ก็ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวอาจจะขอพับกระจกหน่อยนะครับ เวลาขับเนี่ยเห็นนะดูมันเสียวเสียวจริงๆเลย ถ้ารถกระบะไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้ารถเก๋งเนี่ยมันขนานไปกับกระจกรถคนอื่น เอ้าพี่ที่เขาให้ทางเราเข้าไปละ ก็ขับตามไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีอะไร พับกระจกก่อน โอเค ขับไปครับยาวๆ หลังจากที่พับกระจกเสร็จนะครับ ก็รู้สึกคล่องตัวขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลามุดของจริงละ Let's go ถ้าเราได้ขับขี่แบบรถติดๆนะครับ เราได้หุบกระจกก็จะทำให้เราได้ขับขี่ราบรื่นขึ้นนะครับ ก็ตามไปตามไปเรื่อยๆ ผมจะไม่ค่อยชอบแซงแซงมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะ เพราะว่าเราเดาใจเขาไม่ถูกว่าเขาจะเลี้ยวตอนไหน ผมก็ขอต่อคิวไปแล้วกัน <laughs> ต่อต่อไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆโดนชนตูดเบาๆดีกว่าเราไปชนคนอื่นเขานะครับ เคยเคยโดนชนตูดอยู่บ่อยครั้งนะครับ เวลาที่ข้างหน้าเบรกกระทันหัน แต่โดนชนตูดแบบจุ๊บเบาๆนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือล้อล้อมันแค่จุ๊บกันเฉยๆไม่ไม่ได้อันตรายมาก แต่ถ้ามาเร็วก็อันตรายอยู่ครับ ก็พยายามขับตามคันอื่นเขาอ่ะมาอีกแล้วพีเซ็กสีแดง <laughs> ผมก็พยายามจะเบี่ยงไปทางเลนซ้ายนะครับ แต่ว่ารถมันยังเยอะอยู่นะครับ ก็ขอตามกันไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ค่อยๆขับตามไป เราก็ไม่ได้ชินทางด้วยนะครับ ปกติผมขับแต่รถยนต์นะเส้นนี้ แต่เห็นว่ารถมันน่าจะติดนะครับ เวลานี้เรามาซื้อของเนี่ยน่าจะนานเลยครับกว่าจะถึงบ้าน แค่มาเนี่ยก็ชั่วโมงกว่านะครับ ถ้ามารถยนต์นี้ผมคิดว่าเนี่ยสองชั่วโมงได้ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาประมาณชั่วโมงหนึ่ง จากหนองจอกนะครับ มาลาดพร้าว เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้คือลาดพร้าวแถวลาดพร้าวนี่แหละ รถค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยครับ แต่ถามว่าติดหนึบไหมก็ไม่ได้ติดหนึบขนาดนั้น แค่การจราจรมันชะลอตัวนะครับ มันขับช้า ขับอยู่ประมาณแค่สิบยี่สิบเองครับ อืม เบนซ์คันนี้ก็ไปเหมือนจะเขาจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่ผมขอแซงเขาไปก่อนแล้วกัน ต่อไม่ไหวแล้ว ร้อน <laughs> ร้อนมาก อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับ ดูจากต้นไม้ไม่มีไม่มีลมเลยนะ เห็นไหม ร้อนมาก ท้องฟ้านี่ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ อบอ้าวจัด โอเคครับ ก็ขับตามคันหน้าไปเรื่อยๆครับ ขับตามพี่ไลแมนเนี่ยดีสุดแล้ว ผมว่านะ <laughs> เพราะว่าเขาพิวมากเลย ขับแบบชินทางนะ แล้วก็หาลายถูก ส่วนเรานานๆมาขับมอเตอร์ไซค์เข้าเมืองทีนะครับ ก็อาจจะขอตาม ขอตามหน่อยครับ <laughs> ไม่อยากเปิดทางเอง อาจจะอันตรายสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่ไม่ค่อยได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองนะครับ ถ้ามาดูคลิปนี้อาจจะหวาดเสียวนิดนึง เนื่องจากเลนส์มันเป็นเลนส์เอ่อสามร้อยหกสิบ องศานะครับ มันเป็นเลนส์ที่แบบว่า super ultra wide เลยก็ได้ว่าก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากเลนส์มันค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วพอเอามาบีบไฟล์เข้าคลิปเนี่ย มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าดูดูมันดูแคบลงนะครับ ในระหว่างช่องว่างของรถ แต่ความเป็นจริงเนี่ยคือมันไม่ได้แคบขนาดนั้นนะครับ ตอนที่ผมขับเนี่ยผมคิดว่ามีระยะเว้นเยอะพอสมควรในการแทรกนะครับ ถ้าถ้าผมไม่มั่นใจจริงๆผมก็จะจอดเลย ก็คือรอให้ให้ให้ทางมันค่อนข้างที่จะชัวร์ก่อนถึงจะแทรกไปได้นะครับ แต่ในมุมกล้องนี้ผมมาดูผมก็ยังตกใจตัวเองเหมือนกันนะว่าเอ้ยกูกล้ามุดไปได้ไงวะเลนซอกแค่นี้แต่คือความเป็นจริงเนี่ยซอกมันไม่ได้เล็กขนาดนี้ครับซอกมันก็กว้างๆพอที่ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปได้ ดูจากมอเตอร์ไซค์คันอื่นนะครับว่าถ้าเขาไปได้เราก็ต้องไปได้นะครับแต่ก็ต้องพยายามอ่านใจรถเก๋งด้วยว่าเขาจะเบี่ยงมาทางไหนหรือเปล่าแต่ส่วนมากแล้วรถ ที่มันเป็นแบบทรงบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่ใช่บิ๊กไบค์นะสองร้อยห้าสิบซีซี รถที่แบบค่อนข้างที่จะเสียงมีเสียงท่อมีเสียงดังนิดนึงเนี่ยรถยนต์ค่อนข้างที่จะเห็นง่ายผมสังเกตมานะคือเราขับรถยนต์เราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาขับรถ เวลามีรถบิ๊กไบค์หรือรถสี่สูบหรือ รถที่ทำท่อมาเนี่ยขับมาเร็วๆเนี่ยเราจะเห็นก่อนเราจะได้ยินเสียงก่อนเลยนะเราจะได้ยินเสียงก่อนเลยนะครับว่าเขากำลังขับมา เราก็จะไม่เปลี่ยนเลนเพื่อที่จะให้เขาแซงไปก่อนเพราะว่าก็เข้าใจครับมอเตอร์ไซค์ ถ้าอยากไป ถึงที่จุดหมายให้เร็วขึ้นนะครับในเมืองที่รถติดๆเงี้ยมอเตอร์ไซค์มันตอบโจทย์สุดแล้ว มอเตอร์ไซค์มันก็ต้องทำเวลานะครับขับแทรกๆไปอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับในเมือง เราก็แก้ไขปัญหาอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับเนื่องจาก คือผมคิดว่าการจราจรในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ แออัดตรงที่ รถไม่ค่อยไม่ค่อยชิดซ้ายกันคือเน้นขับขวาแช่ขวากันประมาณนี้ ซึ่งความเป็นจริงเลนขวามันเป็นเลนที่เอาไว้แซงนะครับ ใครที่ ยังไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้ก็ถ้าได้ฟังคลิปผมก็ฝากนะครับใครขับช้าอย่าแช่ขวานะครับยกเว้นกลับรถอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเลนขวานะครับ ไม่แช่ถ้ารู้รู้ตัวว่าตัวเองขับช้าหรือขับกลางๆเนี่ยขับเลนกลางกับเลนซ้ายไปเลย ส่วนเลนขวาเอาไว้แซงเท่านั้นนะครับไม่ขับแช่กันนะครับถ้าขับแช่มันจะทำให้รถคันหลังๆเนี่ยยิ่งติดเข้าไปใหญ่รถที่ติดสาเหตุหลักๆเลยนะครับมาจากขับแช่ขวานั่นแหละ สำหรับผมนะที่สังเกตมา คือไฟดงไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดทุกเลนอันนี้เราเข้าใจแต่บางทีเลนซ้ายแม่งโล่งเลนกลางแม่งโล่งเนี่ยแสดงว่าเลนขวามีคนแช่อยู่นะครับเลยทำให้รถมันติด ประมาณนี้อันนี้ผมน่าจะใกล้ถึงจุดหมายแล้วอีกประมาณหกนาทีห้านาทีนะครับถ้าดูจากในมือถือ ก็ขับไปเรื่อยๆ ขากลับมีติดกว่านี้ครับเดี๋ยวผมไปทำ อี พี สองแล้วกันขี้เกียจพูดแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะดูไม่มีอะไรนะครับก็ มานั่งพูดดูคลิปตัวเองก็นั่งพูดไปเรื่อยๆนะครับพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับมือใหม่ กำลังหัดลองทำคลิป มอเตอร์ไซค์อยู่ เอาไว้เก็บเป็นประสบการณ์เก็บเป็นภาพ ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเองแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้อยากได้ตั้งแต่วัยรุ่นละอยากได้ตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดอะถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงนั้น เหมือนกับว่าตอนนั้นไปซื้อ ซี บี อาร์ สามร้อยมั้งแล้ว ไอ้รุ่นนี้มันออกมาพอดี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ยคือสี่สูบเรียงซึ่งผมอะไม่ต้องการตัวพันตอนนั้นนะคือไม่ได้อยากได้รถแรงๆเพราะว่ามันหนัก เนื่องจากแต่ก่อนเคยไปลองคอมพวก แซด แปดร้อย แซด เก้าร้อย อย่างเงี้ยคือมันโคตรหนักเลย หนักเกินไปแล้วเราตัวเล็กอะคือผมน้ำหนักแค่สี่สิบแปดเองครับแล้วก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งผมเป็นคนตัวผอมมาก ขนาดคันเนี้ยที่ซื้อมาคิดว่าแบบเออสองร้อยห้าสิบซีซีเราน่าจะคุมอยู่น่าจะเอาไหวอะไรเงี้ยผมยังเคยเอ็นลั่นมาแล้วครับคือมันมีจังหวะที่เอารถออกไปข้างนอกแล้วเหมือนหล่นหลุมคือมันยังไม่ได้ขับนะแค่เข็นออกไปเฉยๆแล้วหล่นหลุม <laughs> ที่แล้วคือผมไม่อยากให้รถตัวเองล้มไงก็เลยใช้แรงเฮือกสุดท้ายเนี่ยในในข้อมือข้างซ้ายดึงมันขึ้นมาสรุปเอ็นข้อมือลั่นครับ ใช้งานแขนข้อมือซ้ายเนี่ยใช้งานข้อมือซ้ายแทบไม่ได้เลยนะก็คือได้แค่กำยกเบาๆนะครับแต่ถ้าจะให้ยกของอะไรหนักๆเนี่ยยกไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งสะบัดข้อมือยังไม่ได้นะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่หายนะผ่านมาหลายเดือนแล้ว ยังไม่หายเลยคือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปอีกนานเลยกว่าจะหายถ้าเอ็นลั่นขึ้นมานี่คือยาวยาวเลย อ่าตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าซอยนะครับซอยน่าจะเป็นทางลัดที่จะให้ ข้ามไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เคยขับรถยนต์มามันก็ให้เข้ามาซอยเนี้ยซอยเดียวกันได้เลย แต่พอขับมอเตอร์ไซค์มารู้สึกคล่องตัวมากครับแป๊บเดียวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สะดวกครับถ้าถ้าแนะนำนะครับในเมืองผมแนะนำให้ขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า หรือเขาเรียกว่าขี่ป่ะเออขี่ขี่มอไซค์ดีกว่าขี่มอไซค์น่าจะง่ายกว่านะครับสบายกว่าสะดวกกว่าแต่ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงก็ต้องมีประสบการณ์หรือ มีความคุ้นชินในถนนเส้นทางแล้วก็การอ่านใจคนนะครับค่อนข้างที่จะสำคัญการอ่านใจเนี่ย เดาใจว่าเออเขาจะเลี้ยวเปล่าเขาจะทำยังไงนะครับพยายามดูหัวดูดูรถว่าเขาหันหัวไปทางไหน ดูหมวกกันน็อกว่าเขาหันไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าไม่เคยพลาดนะก็เคยพลาดเหมือนกันคือ ล้มเคยล้มเหมือนกันนะครับ แต่ล้มเนื่องจากอุบัติเหตุที่ รถทุกคันอยู่ดีๆก็หยุดนิ่งเพราะว่ามีรถสิบล้อปาดออกมาสามเลนเลยนะครับผมก็เลย ชนกับมอเตอร์ไซค์คันข้างหน้า ก็หลังจากนี้ก็ขับแบบขับแบบระมัดระวังขึ้นนะครับแล้วก็เลือกซื้อมอเตอร์ไซค์ที่มีระบบ ช่วยเหลือ safety เยอะๆนะครับจะดีที่สุด อย่างคันนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย อ่าถ้าเทียบกับ ซี บี อาร์ คันเก่านะครับ ซี บี อาร์ คันเก่านี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยมีแค่ เอ บี เอส Slipper Clutch ก็ไม่มี ถอนถอนเกียร์จำได้เลยว่าขับมาเร็วมากแล้วก็พยายาม change เกียร์ลงนะครับโซ่ล็อกเลยครับล้อหลังล็อกเบรกหน้าเหมือนจะมีนะครับ เอ บี เอส แต่ก็ไม่ได้แต่ก็มันก็ไม่ได้เบรกแบบ เอ บี เอส ให้นะครับสรุปก็ลื่นอยู่ดี ก็เลยชนแต่คันนี้คือเวลาที่ผมขับมาเร็วๆเนี่ย แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แล้วเวลาจะเบรกเนี่ยมันตบเกียร์ลงได้เพราะว่าคันนี้มันมี Quick Shift Down นะครับมีทั้งขึ้นและก็ทั้งลงเลย เวลาที่เรา change เกียร์แบบตบลงโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ไม่ต้องเร่งคันเร่งเพื่อจะทำการ change เกียร์เนี่ย มันง่ายมากแค่ตบลงอย่างเดียวตบลงเฉยๆเลยแค่นี้ความเร็วมันก็จะลดลงมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เบรกเรื่องเบรกก็สำคัญนะครับ แนะนำให้ใช้เบรกเดิมจากโรงงานก็จะดีเหมือนกันหรือถ้าอยากจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เบรกแท้นะครับ อย่างคันนี้เจ้าของเก่าเขาแต่งมาเป็น Brembo นะครับ ก็โอเคเลยหนึบมาก คือเวลาผมเข็นคันนี้เข็นออกไปนอกบ้านนะถ้ามือเนี่ยเผลอไปแตะเกียร์นิดเดียว เอ้ยเผลอไปแตะเบรกแค่นิดเดียวนะ คือเบรกเลยนะ เออ มันเบรกหนึบมากเลยคันนี้ แต่ว่าเบรกหลังน่าจะหมดแล้ว เบรกเบรกไม่ค่อยจะอยู่นะครับ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้เบรกหลังนะ เพราะว่าเคยไปดูคลิปที่เขาแนะนำวิธีการใช้เบรกสำหรับรถที่เป็นทรงสปอร์ตเนี่ยครับ เขาจะแนะนำให้ใช้แต่เบรกหน้ากันนะ เบรกหลังมันแทบไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ว่ามันเหมาะกับความเร็วต่ำๆนะครับ เบรกหลังช่วยได้อยู่ แต่ถ้าความเร็วสูงเนี่ยแนะนำให้ใช้เบรกหน้ากับการ change เกียร์ดีกว่า อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ที่เคยล้มมา แล้วรอดมาได้นะครับ แนะนำเลยว่าอย่าใช้ รถที่ ไม่มีระบบอะไรเลยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันอันตราย แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็พยายามใช้ทักษะการขับรถ ของตัวเองของท่านนะครับ ให้ ให้คล่องตัวแล้วก็มั่นใจและปลอดภัยที่สุด ถ้ารู้ว่ารถตัวเองเนี่ยไม่มีระบบอะไรเลยนะครับ แบบ เอ บี เอส ก็ไม่มี Slipper Clutch ไม่มี Quick Shift Down ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทักษะไม่ค่อยเยอะ ผมแนะนำให้ขับช้าๆก่อนดีกว่า ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะ smooth ขึ้น แล้วพอเราเริ่มเป็นเนี่ยเราจะขับเร็วแค่ไหนมันก็ control อยู่แล้ว ส่วนคันนี้ก็ง่ายครับ ถ้าจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากเลย เพราะว่าเคยมีพื้นฐานการขับรถมีคลัตช์มา นิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้สามารถขับคันนี้ได้สบายๆแล้ว ตัวรถค่อนข้างที่จะ control ง่ายครับ ในความเร็วประมาณสัก ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย control ง่ายแล้ว แต่ถ้าในความเร็วแบบความเร็วต่ำๆหรือไม่ก็ถ้าไม่มีความเร็วเลยมันค่อนข้างที่จะหนักนะคันนี้ แบบว่า ไม่ค่อยสมส่วนเหมือนเด็กโข่ง <laughs> คือเครื่องเล็กตัวเล็กนะครับ แต่ว่าหัวใจใหญ่เออน้ำหนักเยอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ผมถึงที่หมายแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้ดูเพลินๆก่อนนอนกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองแน่นอนคือขากลับเนี่ยโคตรติดติดกว่านี้อีกนะครับ ติดจนแบบไข่ไข่ร้อนอ่ะไข่ร้อนขาร้อนเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ